เต่าปลา
เปิดไฟอ่อนๆไว้ล่ะ
ผึ้งหวานสวยๆจ้า งัดก็มีผู้งัด ไม่มีหมูอ่ะ ไข่เดียว พี่น้องเห็นละโงกบ่จ้ะ ละโงกละโงกละโงก สงสัยเรือตาเขาเลยนี่ นี่จ้า ละโงก จ้าเอ
มาพี่น้องมาเบิ่ง
เรา มาเจอ
กำลังโผล่จากขี้ดินนี่
อุ้ย ไข่ระโงกกัน
นี่ กำลังโผล่จากขี้ดินนี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ โอ้ย นี่อ่ะ
สวยๆพี่น้อง
งามๆมีแต่ไข่เลยพี่น้องเอ้ย กำลังแตก
สวยๆค่ะสวยๆสวยงาม
กำลังแตกกันจากขี้ดิน มีว่าเบิ่งเห็ดผึ้งหวานอีก มันมีผึ้งหวาน
อะไร
นี่ผึ้งหวานตุ้มๆน้อยๆ นี่ผึ้งหวานนี่
นี่พี่น้องเห็ดผึ้งหวานอีก
นี่ผึ้งหวานก็มี
นี่สวยๆจ้า
นี่ งาม
ไข่ละโงกด้วยพี่น้องเด้อสเต็ปพอไข่ละโงกแล้ว หนึ่งไข่ นะคะ ค่ะได้หนึ่งไข่แล้วจ้า ผึ้งหวานจ้ะ เห็ดแดง ผึ้งหวาน ผึ้งหวานอีกดอก สวยๆจ้ะ โอ้ยหักแล้วค่ะหัก อุ้ยพี่น้องค่ะบักงามเลยนี่ งามคัก ละโงก เบิ่งอีกดอกหนึ่งเด้อ อันนี้ดอกหนึ่งเอาในงาใหม่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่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 เห็นอีบ่นี่ ลังงะงะเลย สองดอก ใช่ละ นี่ สวยๆจ้าสวยๆเลย เอาออกก่อน นี่ สวยๆ ระโงกจ้าย่างไปแล้วได้แนมผามาขาวๆมันใช่หรือเปล่าวะกลับมาดูก่อน เออระโงกจ้าระโงก ระโงกไข่มีแต่ไข่ไข่เลยจ้า อุ้ยพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยเด้อนี่เด้อ เห็ดปวกไก่น้อยอุ้ยพี่พี่เบ้อ เก็บแม่ก็ไอ้ไทยเก็บแม่เก็บแม่ ไปตากเก็บจนว่าอีพี่
ยังวะมึงเนี่ยมึงเดือขามันยาวบ่เด้อ
พี่เนี่ย อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ปาดมึงเนี่ย
เฮ้ยเออไปตากเก็บพี่ดอกเก็บใส่ถุงใส่ใบตองแม่
งาม
ว้าพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกไก่น้อย
เออ
อุ้ยคักแน่ๆเลยนี่แม่พี่น้องเอ้ย เอาละเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ไข่ไข่เลยไข่ไข่ทั้งนั้นเลย อยู่ไกลบันไดกับแต่เนมเห็นเนาะค่ะอุปุอยู่เนาะอีอีพอละงูค่ะ
เอาว่าแต่ว่าเห็นเห็นละโห
เฮ็ดอีหยังดอกพี่น้องนี่ ดอกบางใหญ่นี่
เออไทย
พี่น้องเฮ็ดอีหยังนี่แม่พี่น้องแม่ แล้วก็มาเบิ่งแม่ เฮ็ดอีหยังนี่แม่พี่น้องป๊าดบักใหญ่แม่พี่แม่ พี่คือน้ำต้นไม้พี่ พี่น่ะ พี่น่ะแม่ ปื๊ดเฮ็ดอีหยังล่ะนี่ ป๊าดงามงามงาม สามสี่ดอกบักใหญ่พี่ดอก พี่ ป๊าดเฮ็ดอีหยังดอกนี่ พี่น้องเพิ่งที่ละโง่พี่แต่ไข่ไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ยกำลังออกคักเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อีกไข่หนึ่ง
ดอกนี้นะ
มันต้องอย่างวนหาแถวนี้แหละมันต้องมีแถวนี้แหละเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งว้ายนั่นไข่หนึ่งหน่อยๆโอ้โห
มันจะออกมา
ละโงกคักละโงกแน่พี่น้องเอ้ยปลานี่ไม่แต่ละโงกล้วนๆเลย นี่ ละโงกพี่น้องดอกงามคัก อ่ะ วิเขาตัดมหันไปสี่ห้าดอก
แม่นครับงาม
นี่ก็เป็นแต่ดอกยังไง